สวัสดีทุกคนด้วยนะผมฮะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Stick War Saga Rank Match Replay นะผมนะในคลิปนี้เราก็จะไปดู ผมเล่น rank ย้อนหลังนะผมเพราะว่าแมตช์นี้ผมรู้สึกภูมิใจมากเพราะเป็นการเล่นที่กวนใช้ได้เลยผมนะซึ่ง ในแมตช์นี้เราเล่นเป็นสายซอมบี้แล้วก็จะมีอาเชียสมาแจมด้วยนะผมฮะ ซึ่งตรงข้ามจะเป็นสายอีคิปเซอร์กับสเปียตอนนะฮะ โอเคนะซึ่งบอกเลยว่าช่วงแรกๆนะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ค่อยบู๊มากนะฮะเพราะว่า คือต่างฝ่ายต่างไม่กล้าบุกนะฮะ ดังนั้นมันจะไปนัวกันช่วงท้ายนะฮะดังนั้นเราก็จะ ดูกันไปยาวๆนะฮะ ดีนะผมเอามาแค่แมตช์เดียว จริงๆตอนนี้คือณปัจจุบันคือผมอัดเกมหนึ่งไว้แล้วเป็น deck ซอมบี้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาลงนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยากทำเป็นแบบ rank 1 ชั่วโมงนะคลิปเล่น rank ให้ครบ1 ชั่วโมงแต่ว่าแบบ ไม่รู้จะไหวดีไหมนะเพราะว่าแบบ คือปกติผมแล้วนั้นคือถ้าผมเล่นแพ้บ่อยๆนะผมจะแบบ อาการเสียนิดนึงนะฮะดังนั้นก็แล้วแบบยิ่งแพ้ผมก็จะห้ามตัวเองไม่ได้นะคือ กด เรื่อยๆกดเรื่อยๆจนแพ้ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้คือแรงผมอยู่ประมาณแบบ 1,755 ละ คือเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรนะแต่ไม่รู้ทำไม คือโหมดที่ผมจะชอบเล่นเป็นประจำคือ 2v2 คือ มันจัด deck ได้แบบแล้วแต่สไตล์แล้วแต่อารมณ์เราอยู่ที่เพื่อนเราด้วยนะคือถ้าเพื่อนเราแบบโยนเกมไปด้วยนี่อันนั้นก็อีกเรื่องนะฮะ คือโหมด 2v2 คือผมชอบเล่นนะเพราะว่ามันไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ใช่ rank อ่ะ คือถ้ามันเป็น rank ผมก็ซีเรียสนิดนึงนะฮะ ดังนั้นก็ช่วงนี้ผมก็จะไปเล่นแค่ 2v2 นะฮะ 1v1 ช่วงนี้ก็แตะน้อยลง นะฮะตอนนี้คือต่างฝ่ายเนี่ยคือช่วงแรกๆตรงช่วงแรกกับกลางเกมคือจะไม่ค่อยบูมากนะฮะเพราะว่าแบบ นั่นแหละมันจะ ต่างฝ่ายไม่ยอมเสียกำลังพลตัวเองนะฮะ ซึ่งตรงข้ามก็อัปเกรดมาแล้วเป็นสปิริตสเปียตอนเวลแรกนะฮะ ตอนนี้ฝั่งเราก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งตอนนี้คือบอกเลยว่าช่วง Stick War Saga ช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่น่าเบื่อมากๆเลยนะฮะคือ ไม่มีอัปเดตอะไรมาสักทีนะฮะคือ กว่าทีมผู้พัฒนาเขาจะ ปล่อยอัปเดตมาก็คือนานมากนะคือ เงียบเลยอะช่วงนี้คือถ้าปล่อยอัปเดตมาทีนึงก็ต้องเป็นอัปเดตใหญ่อะ คือถ้าให้มาอัปเดตเล็กๆแล้วคนรออัปเดตตั้งนานนี่คือแบบอารมณ์เสีย คือตอนนี้ผมอยากรู้ว่าตอนไหนเขาจะปล่อยให้แม่ทัพใหม่มาเล่นสักทีอะคือผมรอเล่นแบบมาจิต จนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย คือเป็นจอมเวทที่ผม อยากเล่นมากเลยนะ เป็นสายเคลียร์ก็ได้อะไรแบบนี้ถ้าตรงข้ามไม่มีแววนะคือถ้าตรงข้ามไม่มีฮิลนี่คือแบบแจมแต่ตอนนี้มีการบุกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราปล่อย Snow Squall ป้าย บอกเลยว่า Crawler นะแพ้ซอมบี้นิดนึงนะฮะ คือถ้าให้เทียบเอาซอมบี้100ตัว vs Crawler 100ตัวอันนี้ต้อง ผมไม่มั่นใจว่าใครจะชนะนะ โอเคตอนนี้อาเชียเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะนี้เราก็จะบุกไปยึดป้อมกลางนะฮะเพื่อที่ เราจะเอาทองฟรี โอเคยึดป้อมกลางเราแวงนิดนึงนะฮะเผื่อเขามี Spirit spawn เฮ้ยไม่ใช่สิ Tesla Coil ดูตรงข้ามตอนนี้คืออัปเกรด อย่างละเวลนะฮะ ตอนนี้เรายึดป้อมกลางช่วง3นาที50นะฮะดังนั้นก็ กว่าจะถึงขั้น4ก็น่าจะได้ช็อตเขารอบนึงอยู่ นะฮะตอนนี้เราก็ฟาร์มซอมบี้ไปก่อนนะฮะ โอเค ตรงข้ามสเปียร์ตอนหอกยาวน้ำแข็งซะด้วย ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกมั้งนี่เรามี Snow Squall คือถ้าตรงข้ามมีแบบโล่แบบนี้อันนี้ก็จะอีกเรื่องหนึ่ง คือถามว่า deck ซอมบี้ช่วงนี้มันเป็นไงบ้างคือ rank สูงๆนะแทบไม่เจอเลยนะฮะแต่ว่าช่วงที่ผมลง rank ตกมาเนี่ยผมก็จะเจอพวกซอมบี้บ่อยๆนะฮะ ซึ่งก็น่าตกใจนิดนึงนะคือ rank สูงไม่ค่อยนิยมซอมบี้นะแต่ว่า rank ล่างๆยังนิยมเล่นอยู่ เผื่อใครอยากจะลองเล่นแบบนี้ก็ลองไปทำตามได้นะฮะ ซึ่งการที่ผมเอาอาเชียสมามันก็ไม่รู้เหมือนกันอะคือเอามาจัดการตัวบินมั้ง แต่คือเวลา ผมเล็งตัวบินผมจะเล็งยาก มั้งคือผมเป็นคนเล็งตัวบินเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันจะมีคนที่ชอบแบบจะเอา unit ไป โจมตีที่ป้อมเรานะดังนั้นก็อันนั้นก็ เอาไว้แก้ทางอย่างหนึ่งได้เลยนะแต่ตอนนี้คืออีคิปเซอร์เขาตายไปแล้วรอบไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะลิ้นพันกัน นะฮะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนดังนั้นก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ Stick War Empire Stick War To Order Empire ช่วงนี้คือ อาจจะลงช้านิดนึงนะฮะคือ ผมไม่ค่อยถนัดการตัดต่อบนคอมอ่ะ โอเคนะแล้วก็ตอนนี้คือที่ผมให้ซอมบี้ กลับมาเฝ้าบ้านก็คือเราได้ช็อตป้อมเขาแล้วรอบนึงดังนั้นก็ ที่เหลือก็คือ ต้องรอ overtime ถึงจะแบบ ต้องรอ overtime ถึงจะตัดสินนะฮะ เพราะเขาก็น่าจะบุกมาเช่นกัน โอเค ตีไป แต่ตรงนี้คือพลาดนิดนึงนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าได้ตั้งเวลาใหม่ นะ ว่ะ ยังไม่ถึงขั้น4นี่หว่าลืม ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ดังนั้นก็สอง ฝ่ายตอนนี้คือลูก เลือดป้อมคือน่าจะเท่ากันอยู่ตอนนี้ Spirit Spawn เราจะเอานักขุดไประบายนะฮะ เพราะว่ามันใกล้ช่วงท้ายเกมแล้วใช่ไหม ไหนดูเวลาสิ 6 นาทีครึ่งนะฮะ โอเค อาเชียช่วยยิงนิดนึงนะฮะ นักขุดก็ตีแล้วก็ดันไป ตีแล้วก็ดันไป มีอีคิปเซอร์ช่วยยิงด้วยนะฮะ ตรงข้ามก็เหมือนจะเล่นเป็นนะฮะ เอานักขุดมาระบายเหมือนกัน มาระบาย2ตัว โอเคนะ คือตรงข้ามคือเน้นสเปียร์ตอนแบบแน่นๆ ตอนนี้คือทองทั้งสองฝ่ายคือมีเยอะมากเลยนะฮะ ตอนนี้เอามาระบายแล้ว4แล้วแกระบายเราก็จะระบาย เอาดิ ใครระบายได้เยอะกว่าก็จะมีประชากรเยอะ โอเค ป้อมเขาขั้น2แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 7 นาที 27 วินะฮะ ตอนนี้คือเนี่ย มันจะไม่ค่อยบู มันจะไปบูช่วงท้ายๆอ่ะ แข่งกันช่วง overtime ตอนนี้คืออัปเกรดตรงข้ามก็เต็มหมดแล้ว ของเราก็เหลือแค่เวทนะฮะ โอเค แล้วก็ฟาร์มซอมบี้ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือซอมบี้เราก็จะเยอะพอประมาณ Spirit Spawn เวล2ของเขาออกมาแล้ว โอเค ยังไงเขาก็เข้าถึงเรายากอยู่นะ โอเค 8 นาทีเหลืออีก1นาทีนะฮะ ถึงจะเข้าสู่ช่วง overtime นะ ตรงข้ามคือก็ไม่กล้าบุกเหมือนกัน บุกมาก็ตาย แล้วตอนนี้คือส่ง Eclipser มาแบบนี้จะทำอย่างไร เขามีความคิดว่าเขาจะปวดเราใช่ไหม ปวดแบบนี้ก็ต้องเจอครับ ขั้น3ไปแล้วตอนนี้ โอเค เราบุกเลยก็แล้วกันนะ ไม่รีรอ เอา มาดวลกัน ปากทีนึงนะ Eclipser แตก1ตัว Snow Squall นี่ พวกแกมีน้ำแข็งเราก็มี นี่เนี่ย ใครบอกว่าผมเลงไม่เก่งนะฮะ ดู โอ้โห เบี้ยวนะฮะ กะองศาผิดนะฮะ ถ้าคนเรียนคณิตศาสตร์มาคือ กุมขมับกับสิ่งนี้นะฮะ บอกเลย spear ต้นเขาแตกไวมากฮะจังหวะนี้ถอย โอ้โห Spirit Spawn คุณพี่ขั้น4มาอีกตอนนี้เข้าสู่ช่วง overtime ไปที่เรียบร้อยแล้ว ดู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 นี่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 มันจะมีคนแบบนี้เลยนะดูนะฮะจังหวะนี้ช็อตนี้เป็นช็อตอะไรที่ผมภูมิใจมากคือแบบลุ้นอะ เข้าเป้าไม่ตายตายเพราะพิษนะฮะ จังหวะนี้ตรงข้ามคือ จะมาตีป้อมผมให้เลือดน้อยกว่านะแต่ว่านะฮะ ยิงไปนั่นเลยฮะหยุดการกระทำอันเป็นบาปของเจ้าซะ เพราะข้าจะไม่ให้เจ้า ไปตีป้อมข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอก อ้าวทำแบบเดิมก็จะเจอแบบเดิมนะพ่อหนุ่ม ยิงไป ใส่เน็ตเรียบร้อยยิงไม่ต้องไป <laughs> โอ้ยบอกเลยว่าตรงข้ามคือจะไปก็ไปไม่ได้นะฮะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ กวนมากเลยนะฮะอ้าวทำแบบเดิมเจ้าก็จะได้สิ่งเดิมเช่นกัน นี่แน่ ตอนนี้คือน่าจะ cooldown อยู่ เดี๋ยวรอก่อนนะนายอ้าวมาแล้วใส่ตะขอเรียบร้อยยิงไปเข้าเป้า ตอนนี้กลายเป็นว่าตรง ซอมบี้เรามาถึงป้อมเขาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ว่ายังไง ยังไงเอ่ย บึ้มเรียบร้อย โอ้โหบอกเลยว่าอาเชียเป็นอะไรที่ป่วนมากเลยนะคือจะไปก็ไปไม่สุดนะฮะจะ ทำยังไงก็ทำไม่ได้นะครับทำลายรูปปั้นเราไม่ได้ดังนั้นตานี้เราชนะนั่นเองนะฮะ โอเคก็ราวๆนี้เลยนะสำหรับเกม Stick War Saga Rank Match Replay นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ